กลั้น บุญทำมาวาสนาพี่ไม่ทัน จอมขวัญจงสุข ส่วนพี่จะทุกข์น้อง
โอ้ยได้เลย อย่า take time นาน โอเคเลยปึ๊บอย่าเพิ่งยกมืออย่าเพิ่งยกมือเอามือลงก่อน
แต่เมื่อกี้เรียกเมื่อกี้ดีนะเมื่อกี้ดี
เออแต่เพียงแต่มันยืดไปนิดนึงเลยไม่คมนิดเดียวอ่ะเหมือนสงสัยไปเขินไปสงสัยไปเขินไปอ่ะลองเริ่ม
สบตาเขาอยู่พอสบตาคนที่เราชอบอยู่เนี่ยมัน
สบตา แล้วก็เขินคุกกี้คุกกี้คุกกี้
มัน ตัวนี่แทบจะพันกันอยู่แล้วหมายถึงตัวเราเองครับบิดเป็นเกลียวเลยอ่ะเออ อ่ะมา
ได้เลยจ้ะพี่ขวัญ
ได้เลยจ้ะพี่ขวัญเชิญไปรักกับอีเรือนตามสบายเดี๋ยวอีสาวคนนี้จะดูต้นทางให้เอง
ดีแล้วแต่ขอเพิ่มนิดนึงก่อนหน้านี้ที่แบบแต่ว่าข้าน่ะเหรอทำอะไรให้เองเราแบบว่าแอบอย่างเงี้ยแล้ว แล้วเออแบบอยากอยากได้แบบแกนั่นแหละ พี่นั่นแหละจะได้บิวขึ้นมาแบบมันจะไม่ไม่ขัดอารมณ์โดดจะแบบพี่นั่นแหละร้ายกาจมากตอนที่เขาฆ่าน่ะเหรอแล้วแบบ
คือศิลปินต้องมีต้องมีต้องมีหลากหลายมุม อย่าเป็นคนแบบมุมเดียวมุมใดมุมหนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ยต้องมีหลากหลายมุมแต่ว่าแค่ห่วงว่า วันหนึ่งปอออกไปข้างนอก เดี๋ยวไปเจอคนที่มัน มันไม่ดีกับเราเยอะๆอ่ะ ปออย่าคือคือคือมันก็จะมีมันก็จะมีแบบพวกคนฉลาดมีพรสวรรค์มี dark side มีตัวตนที่เป็นศิลปินมันมันเหมือนเราดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อะ ที่พอมันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วมันก็กลายไปเป็น โจ๊กเกอร์มันก็กลายไปเป็น ดาร์ธเวเดอร์อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบ คนฉลาดคนเก่งมากคนมีพรสวรรค์มากแล้วมันควบคุมด้านมืดมันไม่ได้เงี้ย
แต่วางก่อนนะ ดูแล้วพี่ ครับ เอาปิดปิดนิด
โอเค
เจ็บมาพร้อมพร้อมกล้อง
พร้อม เงียบนะเงียบนะ
เงียบนะครับกล้อง ครับ ครับโอเค
กลับเร็วกลับกลับ
ไม่
กลับมา
สอง
กลับมา กลับมาเร็ว กลับมา
หมดเวลา บอสใช้วิธีเดิมตั้งแต่ตอนต้นจนจบกลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว ไม่ได้เปลี่ยนวิธีใช้อะ
มันยากจัง
ยากไหม
ไม่รู้ว่าไม่เคยแบบว่าไม่เคยรู้สึก
มันเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่ไม่เคยไม่แปลกไม่เคยไม่แปลกเพียงแต่บอสยังไม่ปล่อย จินตนาการไปปล่อยตัวเองไปแกมัวแต่ขำเขินพอครูบอกว่าห้านาทีแก หันมาสบตาบ่อยมากนั่นคือหลุดออกจากสมาธิ ครูอาจจะ
ไม่รู้ว่าบอสแบบว่าอารมณ์เนี้ยว่าบิวไม่เป็นนะครับแบบว่ามันถ้าไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยว่าเหมือนตอนตอนห้าสิบคนเนี่ยบอสตอนแรกว่ากลับไปว่าบอสไม่ร้องไห้แน่เออ
อืม
มันก็ร้องเอง
ตอนห้าสิบคนไปถึงร้อง
เสียใจ
อะไรนะ
เสียใจครับ
โอเค
กลับมา
ไม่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 
กลับ
ไม่ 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 เข้าใจลงเพลงยัง คอนโทรลไม่ได้นี่แหละคือฝุ่นคำว่ารักที่ฝุ่นที่มันจะไม่กลับมาอีกแล้วแต่ความทรงจำยังดีอยู่มาก เนี่ยคืออารมณ์เพลงทั้งหมด
แต่บอส พี่ว่า ถ้าเราจะมาเป็นศิลปินแล้วจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้พี่ว่ามันต้องสิ่งที่พี่เห็นเห็นจากบอสในวันนี้บอสบอสอย่างแรกบอสต้องเปิดก่อน เปิดตัวเองก่อนคือวัยแค่นี้บอสยากที่บอสจะดึงความ ความรู้สึกออกมาจากสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงในชีวิตของบอสอ่ะมันยากมากมันยากจริง แต่ว่าเดี๋ยวพี่บอกเล่าให้บอสฟังก่อนมุมที่พี่เมื่อกี้ที่เห็นอ่ะคือพี่พี่รู้สึกว่า
เหมือนเป็นการแกล้งทำ
มันไม่จริงใจอันนี้เห็นชัดเลยอ่ะพี่ไม่เห็นความจริงใจที่บอสส่งให้กรีน อันนั้นอย่างแรกนี่คือประสบการณ์ชีวิตบอสละ บอสได้เรียนรู้ละ ว่ามันไม่ work คือการแสดงการแสดงหรือการ performance หรือการ การที่บอสจะร้องเพลงให้ใครฟังอ่ะมันต้องจริงอ่ะ คือคือพี่ว่าวันหนึ่งพอบอสประสบการณ์ชีวิตมากๆขึ้นบอสต้องทำมันเป็นอาชีพมันอาจจะมีการ มันอาจจะมี มันอาจจะไม่ได้จริงตลอดเวลาก็ได้แต่ว่ามันบอสต้องหาวิธีการที่ทำให้คนดูรู้สึก อันนี้ความรู้สึกพี่นะพี่ไม่บอกว่ามันถูกหรือผิดนะ คือเขาสงสารบอสแต่ว่าในใน moment ที่บอสเรียกครูบิวเมื่อกี้ พี่รู้สึกว่ามีมีจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่บอสแบบ ก้มหน้าร้องไห้แล้วบอสเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดคำว่ากลับมา moment นั้นพี่รู้สึกมากบอสกำลังจะทำความทำสำเร็จอยู่แล้วอะ สิ่งแรกเลยอะบอสถ้าบอสถ้าบอสจะเป็นศิลปินบอสจะเป็นบอสจะเป็นนักแสดงบอสจะมายืนอยู่ตรงเนี้ย บอสต้องไม่บอสต้องไม่มีกำแพง บอสบอสต้องทำลายบอสต้องพังมันอย่างนั้นให้ได้กำแพง เฮ้ยพี่เชื่อว่าบอสทำได้
เสื้อตาก
คิดถึงปาร์ตี้วันสุดท้าย นี่คือกลิ่นเดิมเลยนะ
อืมโคตรคิดถึงเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราต้องไปคุยกันที่ไหนครับข้างในนะมาฮะ
โน้นค่ะ
โอเคครับ
มาค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ ค่ะ ป้าป้า
นี่มี เหลือกี่คนแล้วครับ
มา
โอเคครับ
โคปะ อ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะเลย
คุณบีมมันดู
ถอดเท้าวะ ครับพี่ถอดรองเท้าดีกว่าพี่ไม่คุ้นไม่เป็นไรครับ พี่ไม่คุ้น
อ่ะ เออ แต่ก่อนเวลาเรียน acting เราถอดรองเท้าอยู่ห้องนี้ไง นั่งที่สูงเปล่าอ่ะเราเอาลงไหม
ได้ไหมอะ
ขออนุญาตนั่งกับเด็กนะไป
นั่งพื้นได้ไหมครับ
นั่งพื้นนะเด็กๆนั่งล้อมวงเป็นวงกลมดีกว่าไปนั่งด้วยกัน
อะไร acting
สอน acting แล้ว
เขา
โทรศัพท์เรา อ่ะ ใครเท้าเหม็นก็นั่งไกลๆครูนิดนึงนะฮะ
ปรากฏว่าเท้าพี่นั่นแหละ
เอาที่น้องยาดิ ครบหรือยังน่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เรกเรกครบไหม เบี้ยวเบี้ยว เชิญค่ะไปมานั่งคุยกันเลย
โอเค สารภาพก่อนเลยพี่เป็น อ่าพี่ชยงครับทรงยศสุมากอนันต์เป็นผู้กำกับ หนังแล้วก็ล่าสุดกำกับคือที่ผ่านมาเคยกำกับแฟนฉันเด็กหอปิดเทอมใหญ่ห้าแพร่ง Top Secret วัยรุ่นพันล้านแล้วก็ล่าสุดคือซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นครับ จริงๆปกติเป็นคนดู เอ เอฟ ทุกปี ดูมาตลอดปีนี้เป็นปีเดียวที่ยุ่งมากยุ่งไอฮอร์โมนนี่แหละเลยยังไม่เคยดูน้องๆก็จะไม่ยังไม่ค่อยได้รู้จัก เพิ่งเห็นหน้าครั้งแรกวันนี้ครับ
อืมโอเค
โอเคครับ
นางว่าขวัญ ทำความเคารพ
ครับ
รู้แต่แต่ โอเคครูนะคะครูชื่อครูบิวค่ะอรพันธ์อัศมัติค่ะก็เป็นครูสอนการแสดงเป็น acting coach เรื่องปิดเทอมไก่หัวใจว้าวุ่นอะไรล่ะห้าแพร่งรถไฟฟ้ามาหาเธอซักซีด อะไรล่ะบ้านฉันตลกไปก่อนแล้วก็รักเจ็ดปีเอ่อ อะไรล่ะอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็อ่าแล้วก็ซีรีส์เรื่องฮอร์โมนด้วยค่ะแล้วก็เป็นเอ่อ acting trainer ซีซั่นเจ็ดกับเก้า
อืมเออพี่มาพี่มาสอนตอนเจ็ดด้วย
เออ
ครับ
โอเค
ดูเกรงๆว่ะ
อ่า เออ
<laughs> ดู ดูไม่ค่อยคุ้น อ่ะ
โอเคเด็กๆด้วยความที่เรายังไม่รู้จักกันใช่ไหมคะแล้วเรามีเวลาน้อยมากทีนี้เนี่ยครูอยากให้เด็กๆทุกคนน่ะ แนะนำตัวเอง คืออันเนี้ยยอมรับเหมือนกันว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยเหมือนกันเหมือนพี่ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้เด็กๆอ่ะแนะนำตัวเองสั้นๆสามนาทีแต่แนะนำตัวเองในเชิงทางลึกนะเหมือนกับแบบว่า เล่าเรื่องตัวเอง